อันท้าวไซ คำเลาะมาหาเห็ดเนี่ย อยู่อันภูเจ็ดหน่วยนี่ ให้ใช้ละ ให้ที่ใดเมื่อกี้นี่นะ โอ้ย ครั้งแรกเด้อ
อันนี้ที่ก็ใช่ไม่ใช่
โอ้ โอ้ โต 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 นี่ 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 ท่านผู้ชม นี่ นี่ นี่
เห็ดดอกนี่เท่าส่ำเฮานี่
โอ้ โอ้ เอาผมดูนี่ นี่ โอ้ ครั้งแรก
ผู้ใดยังบ่ทันได้มาภูเจ็ดหน่วย จะเขาตายมาเบิ่ง
นี่ นี่ นี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ เอา
เอา เมื่อแล้วก็นอน
เห็น ใช่ ใช่ นี่ มาพี่ พี่ พี่
ผมจนอายุ 70 ปีจะได้มาเห็นแถวนี้
เออ นั่นล่ะ
นี่ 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 เบิ่ง
มาแล้วเนี่ยติดใจคือหยังนี่
เออ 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 อ๋อ เบิ่งก็เด้อ นี่ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไว้เนี่ย
น้องซุ่มหนุ่งนึงไป
เบิ่ง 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 โอ้ ตัว ตัว ตัว
มาแล้วมาเห็นแล้ว โอ้ย อยากไปอี้ อยากไปอี้อยู่หั่น
นั่นล่ะเบ้อ
อันหาคู่มื้อบ่
บ่
หากะมานี่แหละ
สองเทื่อนี่แหละเราอะ
อยู่พนาบ่
อยู่บ้านคำค่า
โอ้ คำค่านาตาล
คำค่านาดี
โอ้ย
หนองไผ่นี่
หากะมาสองลบบ่ แล้วอันได้อยู่บ่ ซื้ออ้ายหยัง ซื้ออ้ายหยังอันนี้นะ ซื้อหยัง
ซื้อวันไหน
ซื้อสำเริง
ไอ้เริง ไอ้สำเริง อ๋อ อันเห็ดเหลืองๆ นี่เขาฮ้องเห็ดหยัง
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเก็บเมื่อกี้
อันนี้น่ะ
เก็บเมื่อกี้นี่
ถ้าบานๆ เลยคือเห็ดละโงก
มันบาน ละโงกเหลืองอันนี้
ละโงกเหลือง โอ้ อันปนกันเนาะ สารพัดเห็ด
อันนี้เห็ดไข่นี่
ใส่เห็ดไข่
นี่เห็ดไข่ เอ้า อันนี้ก็เห็ดไข่คือกันหมด
คือบ่ต่างกัน
เห็ดไข่นั่นก็นี่
โอ้ เฮาบ่จักเห็ด จ้ะ ได้กันเบิ่ง เฮาก็สาธุเด้อ ผู้ข้าก็ขอให้พ้อเห็ดละโงกหน่อยเด้อ
ว่าเถือก้อนมันก็หลาย เห็ดละโงกน่ะได้อยู่
นำมื้อนี้แหละ
อยากเจอเห็ดไข่นะ เดี๋ยวไปเจียวโน่นน่ะเนาะ
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง
ครับ ครับ